โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ไม่ใช่คลิปเล่นเกมนะครับให้ทายคลิปอะไร คลิปอะไรล่ะคลิป Roblox ไงเฮ้อ Roblox เหมือนจะเป็นการอัปเดตครั้งใหม่นะครับนะผมก็เลยมาที่ทวิต Roblox นะครับนะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการอัปเดตเว้ยท่านผู้ชม เป็นการอัปเดตแบบผมไม่รู้ว่ามันเป็นอัปเดตยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาทำคลิปเห็น Roblox ปุ๊บผมเลยมาทำเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการบอกข้อมูลอะไรมากมายแต่กูคงอ่านไม่ออกนะครับ I am David Basuki ไม่เอาดีกว่าอย่าเสียชื่อเขา เดี๋ยวผมเอา Google ไปแปลนะครับนะถึงไหนวะหมดเลยไหม หมดเลยมั้งแล้วก็นี่นะครับอังกฤษเกรด4ทุกคนนะครับนะนี่นะผมก็เลยทำการแปลภาษา นะครับนะพอเราใช้แปลปุ๊บ ผมชื่อเดวิดบาซุกี้ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับอะไรก็อันนี้เราสร้าง Roblox มานานกว่า15 ปีฐานะแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มนะครับผู้เล่นอะไรเนี่ยสามารถจินตนาการเป็นที่สำหรับผู้คนได้แบ่งปันอันนี้ผมชอบมากเลย Roblox แบบเกมตั้งแต่เด็กเลย รายการอะไรนะครับ รุ่นจำกัด แก้ไขสวัสดีชุมชน พิสูจน์นี่คือหลักฐานฉันเหมือนแบบนึงนะข้อมูลตรงนี้เหมือนจะเป็นการประวัติหรืออะไรก็ไม่รู้ก็ลองมาอ่านกันแล้วกันนะครับทวิต Roblox นะครับนะคือผมก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากหรอกเพราะว่า ไม่ได้ติดตามนะครับเล่นนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับนะก็อย่างที่เห็นแล้วนะถ้ากูไม่ติดตามก็จะมึนๆอย่างนี้แหละดูข้อสรุปทั้งหมดได้ที่เขาเอ้ยมันมีเว็บด้วยหรอ เว็บดูข้อมูลสรุปทั้งหมดได้ที่นี่เดี๋ยวนะข้อมูลสรุป มันอ๋อนี่ไงเว็บนี่ไงโอ้โหตอนแรกกูมองไม่เห็นนะครับนะ อะไรเนี่ย RDC 21 Roblox Developer นะครับนะแล้วก็เลื่อนลงมาอันนี้คืออะไรอ่ะคลิกได้ปะไม่ได้ ก็จะเป็นการอัปเดตเหรอ ว้าวอะไรอ่ะผมขออ่านก่อนผมอยากรู้มากเลยครับผู้ชมที่ Roblox เรากำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อเชื่อมต่อนะครับนะสร้างและแสดงออกผ่านประสบการณ์ที่แบ่งปัน แพลตฟอร์มนะครับไม่ได้แฟลตเลยของเรามีการเติบโตอย่างมากโดยผู้ใช้งานมากกว่า40 ล้านนะครับโอ้แบบเยอะมากนะครับ นะคนต่อวันใน180ประเทศนะครับโหแบบ43 ล้านคนอ่ะนี่ก็อะไรอ่ะเป็นคลิปอ๋อเนี่ยคลิปดูได้จอใหญ่ไหมท่านผู้ชม จอใหญ่ดีกว่าโอ้เสียงดังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเกมอะไรอ่ะ
Welcome to the Kerr Newman Deep Space Relay 14.
เอ้ย Roblox ใช่ไหม วะเดี๋ยวแป๊บนึงอะกูดูแป๊บ
Enjoy your stay.
Roblox เหรอ กูเอ้ย Roblox เหรอแป๊บนึงขออ่านก่อนมัน Roblox เหรอวะ ในปี 2020 นะครับเราได้ปรับปรุงเนื้อหาเพื่อให้โลกเสมือนจริงมีชีวิตด้วยการปรับปรุงความแม่นยำในการ render นะครับนะ Roblox เหรอ เพื่อนำวิสัยทัศน์ ของคุณมาสู่ความเป็นจริงและการปรับปรุงเหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้างเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินหรือรถยนต์ที่เคลื่อนที่เร็วโดยใช้รูปทรงจริง รวมถึงส่วนโค้งและกลไกฟิสิกส์ของเราจัดการส่วนที่เหลือนะครับนะแบบเราเป็นเหมือน Roblox แบบในอนาคตใช่ไหมเหมือน Roblox เนี่ยคือ Roblox มันก็สร้างมานานแล้วแต่เท่าที่เห็นนะครับคือหลายคนอ่ะอาจจะเห็น Roblox นะเฮ้ยเชี่ยความคลาสสิกอ่ะไม่สนุกกว่าว่ะแต่คือเกมนะครับนะด้วยสมัยที่เปลี่ยนไปนะอันนี้ด้วยความคิดส่วนตัวผมนะครับด้วยสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรแบบแปลกใหม่ใช่ไหมท่านผู้ชมซึ่งเกมเนี่ยผมว่ามันอยู่ได้15 ปีสุดยอดแล้วแต่ว่าการอัปเดตครั้งนี้ผมก็ไม่รู้อัปเดตยังไงแต่ผมก็ยังชอบ Roblox ที่มันเป็นตัวสี่เหลี่ยมเลโก้นะ <laughs> มันดูแบบเป็นเกมคลาสสิกดีนะครับแต่ก็ไม่รู้ดีนะเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันก่อนเลยมาดูคลิปต่อนะครับ อันนี้มันเป็น map Roblox เลยเขาทำ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มมาเป็นการเดินอย่างนี้เป็นโถยไอ้เหี้ยกูคิดว่าแบบ ไอ้อะไรวะ cyberpunk อ่ะ ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ที่แก อุ้ยแต่ map อุ้ยถ้าเทียบกับ <laughs> GTA ที่ผมหนีไปนะครับกูบอกเลยแม่งสวยก็เยอะนะครับเรื่องภาพเนี่ย นี่มันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย GTA เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Roblox ไม่ GTA เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าวโอ้ถูกู โอ้โหเชี่ย มันอลังการงานสร้างเทโน อะไรอ่ะ ตัวอะไรปลาหมึกไฟฟ้าปลาไหล เฮ้ยแสงอะไรอ่ะดูดิดูดิ เฮ้ยผมคิดว่าผมเล่นอยู่นะท่านผู้ชมกำลังจะกด W เดินเลย เฮ้ย ผมว่าถ้านี่นะถ้าให้ผมเดามันไม่น่าใช่ map Roblox หรือว่าเป็น map วะ เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่ะอันนี้จบยังไงคลิปอ่ะยังเหรอ แต่ดูคลิปให้จบแล้วผมค่อยมาวิเคราะห์นะ คือเหมือนเราซื้อเกมอ่ะเกมมาเล่นแบบเหมือนเป็นเกมเนื้อเรื่องอ่ะท่านผู้ชมมันไม่ใช่เกมแบบ ไอ้ Roblox อ่ะผมว่าเหมือนเป็นเกมเนื้อเรื่องเลยอ่ะ Join the Appearance on 10 20 21 นะครับนะวันที่แหละ หลังจากที่ได้ดูมาก็นะครับ map ก็ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับนะมีนู่นมีปลาหมึกไฟฟ้าปลาแมงกะพรุนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะก็ ไม่ทราบแบบเดี๋ยวเราต้องดูไปก่อนเรื่อยๆนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ย มันถ้าจากบล็อกสี่เหลี่ยมนะ มันไปไกลแบบจากเกมเก่าๆอ่ะมันไปเกมสมัยใหม่เลยอ่ะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นเสื้อผ้านะ <laughs> ถ้าเสื้อผ้าอย่างงี้กูว่าแฟชั่น Roblox อาจจะเป็นเกมแต่งตัว <laughs> คือทุกวันนี้มันก็แต่งตัวนะครับ อย่างตัวละครกูเนี่ย มันเกมแต่งตัวดีๆนี่เองนะครับเกม Roblox เนี่ย อันนี้ก็จะมีอะไรมากมายฮะเอ้ยกูขอตรงนี้กูขอแปลตรงนี้หน่อยเอ้ยครับเฮ้ยตรงนี้สนใจมากเลยอ่ะ ผมแปลออกนิดนึงว่ะแต่ตรงนี้น่าสนใจอ่ะ นอกจากการสร้างเครื่องมือและระบบนะครับแล้วผมจะอ่านแบบเร่งรัดนะท่านผู้ชมก็สามารถไปหาอ่านได้นะครับที่ Twitter Roblox นะพวกแฟชั่นที่เขาเอามาขายน่าจะอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมรู้น่าจะใช่นะเป็นพวกแฟชั่นอะไรหรือเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่เขามาขายน่าจะใช่นะท่านผู้ชม แล้วนี้หนึ่งไอ้วันเนี่ยวันนี้ 50% ของนักพัฒนา 10,000 ผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไรลด 50% หรอก็ดีนะถ้าลดเนี่ยกูจะเติมซื้อเลยแฟชั่นอ่ะโอ้โหนี่น่าจะเป็นท่าเต้นมั้ยเนี่ย ใช่ไหม เอ้ยแต่มันเหมือนเกมไออะไรวะใน Facebook อะที่มันสร้างอีโมจิเองได้อะไอตัวละครไม่เหมือนเลยนะเหมือนกันเลยอะตัวละครเนี่ย <laughs> แบบมันใกล้เคียงกันอะ ดีๆก็ได้จะเป็นแบบเหมือนให้ดูว่ามันเต้นได้อะไรมันน่าจะเป็นของ Roblox อันนั้นนะไอหรือบอกที่อัปเดตใหม่เหมือนจะการเต้นได้เป็น map นะครับนะน่าจะเป็น map แหละเพราะว่าถ้า Roblox ทำมาจริงๆผมว่าคนจาก43ล้านคนนะครับที่เราอ่านตอนแรกนะผมว่าน่าจะเหลือน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าเกมสมัยเนี่ยที่มันพัฒนาโหมันมีเยอะแยะมากภาพสวยๆนะครับแต่ว่าเกมคลาสสิกอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะมันน้อยมากอะนะครับอาจจะมีแต่น้อยมากนะครับเกมคลาสสิกอ่ะ ผมว่าไม่น่าใช่หรอกน่าจะเป็นของ map เนี่ยซะมากกว่า map นั้นนะครับอะไรแบบของ Roblox ที่เขากำลังจะทำอ่ะโอเคนะครับการอัปเดตก็เท่าที่ดูมาก็ไม่มีแล้วนะครับก็จะมีพวกไอ้ท่าเต้นอะไรพวกนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนะเสื้อผ้านะครับที่สำคัญนะครับเสื้อผ้าไม่ใช่ มันคืออันนี้ไอ้นี่คลิปวิดีโอนะครับอุ้ยอันนี้ไงเรายังไม่ดูเลย อ๋อนี่เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวนะดูมัน Roblox เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเป็น map เว้ยท่านผู้ชมเพราะว่าถ้า Roblox มันผมว่าไม่น่าใช่การซื้ออย่างเงี้ยใช่ใช่แสดงว่ามันเป็น map นะ โอเคโอเค อุ้ยเดี๋ยวนะ ใช้กบเดี๋ยวนะไอตัวที่อะไรอะเต่าอ๋อมันเปลี่ยนแบบ skin ได้ด้วยใช่ไหมนี่ไง โอ้ skin เหมือนจะมีเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างงี้หรอตอนแรกผมรู้จักแค่ skin ตัวนี้ skin ไฟอะ อุ้ยนี้มีอะไรมั่งเนี่ยต่อไปจะมีแบบโปเกมอนไหมมิวเทอร์อย่างเงี้ยโอเคนะก็หลังจากที่เราได้ดูกันมานะครับก็จะเป็นการอัปเดต Roblox นะครับไม่ใช่ Roblox ล่มนะเฮ้ยโดนแฮ็กไม่ใช่นะไม่ใช่เขาทำอะไรนะแบบเหมือนเฟซบุ๊กอะไรอะไอกาแฟหกน้ำหกใส่อะไรก็ไม่เอาไม่ใช่นะก็เป็นการอัปเดต Roblox น่าจะค่อนข้างใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับก็ผมไม่รู้รายละเอียดมากนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถมาดูได้นะครับข้อมูลนะครับที่ Roblox นะครับ Twitter ของ Roblox ได้เลยนะครับนั่นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถดูได้นะเขาเพิ่งทิ้งรายละเอียดนะครับนะเห็นไหม เนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยเขาจะบอกว่ารายละเอียดมันคืออะไรยังไงมั่งนะครับก็ สามารถมาดูกันได้นะท่านผู้ชมอ่ะนะโอเคมาดูกันด้วยก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับนะก็อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นไม่ได้เยอะมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็แค่มาอัปเดตเท่าที่ผมรู้นะผมไม่ได้แบบสายข้อมูลนะ นะก็อย่าลืมเข้าลิงก์ Discord กันมาด้วยนะ Discord อยู่ใต้ล่างคลิปนะเข้ามากันด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เชิญใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละบ๊ายบาย